ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเดินตลาดกันนะฮะว่าขายผักเป็นยังไงบ้าง คนเยอะมากเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบางใหญ่นะครับ เราจะเดินไปด้วยกันเนี่ยครับ ไปดูผักผลไม้ว่ามันถูกแพงขนาดไหน ในช่วงที่ไทยจะรบกับเขมรอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ค้าขายเป็นไปได้ความปกติครับ ครับ ลองดูนะครับ เดินรอบๆนะครับ บรรยากาศนะครับ คนยังเยอะอยู่ครับ เดินไปเรื่อยๆครับ
ပြီးတော့လည်းဘာမှမဟုတ်တော့
ครับ ลองดูครับ ลองมาดูมะนาวนะครับ มะนาวลูกละ2 บาทครับ ตอนนี้ลูกใหญ่นะครับ มะนาวลูกละ2 บาทครับ ร้านนี้ขายมะนาวอย่างเดียวนะครับ มะนาวลูกใหญ่นะครับ2 บาท ลูกเล็กลงมาก็บาท 50ครับ ต่อมาเป็นพริกนะครับ
เอาไหนดีจ้า
พริก ครับ ครับ มีพริกมีมะระนะครับ
ไม่ใช่ขยะนะ
ครับ อันนี้กะเพราโหระพาครับ ต่อด้วยผักครับ ครับ เดินต่อครับ มีผักเป็นแถวเลยครับนี่ครับ
เป็นพอ
แถวตลาด
นะครับเรามา
บางใหญ่ครับ
กรวดน้ำนะครับตรวจตามร่างกาย
เดินไปเรื่อยๆนะครับ
ตำบลบ่อ
เรากะหล่ำปีโลละ20 บาทครับกะหล่ำปีโลละ20 บาท
บาทเลยครับ
ครับ
ขายทันไหมจ๊ะขายทันกันไหมทุกคน
โอ้ได้ยินเสียงแล้วนะขายทันไหม
ยังเรียกกันเลย
ครับเห็นไหมครับกะหล่ำครับลูกใหญ่มากครับกะหล่ำ13 บาทครับกะหล่ำทั้งกองนี่13 บาทเห็นไหมครับกะหล่ำลูกใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันนะฮะเดี๋ยวนะ
บาทเลยครับอะไรกัน5 บาทเลยรัก
ขออนุญาต
เลยครับ
จบแค่นี้ก่อนนะครับ